บริเวณนี้ที่เราอยู่ ก็เป็นสำนักงานใหญ่ มาต้น หรือว่า เป็นจุดเริ่มต้นของบริษัท สับปะรดโดลแพลนเตชั่น โดลเขาออกเสียงงั้นโดลี่โดล DOLE Plantation ซึ่งทั่วบริเวณนี้กลายเป็นที่ท่องเที่ยว เพราะว่า เขาก็ทำพิธีสาธิต การปลูกสับปะรด ที่สำคัญก็คือว่า ผลผลิต หรือผลิตภัณฑ์ ที่ตามมา จากการที่เขาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ต่อมาก็จะมีเรื่อง ที่ติดตามมาเช่นผลิตภัณฑ์ การบริโภคหรือว่าการท่องเที่ยว ตรงนี้ก็กลายเป็น สถานที่ ท่องเที่ยว นี่ก็เป็น ดอกชบาเหลือง หาดูได้ยากเลยทีเดียว ไฮ <laughs> นี่ก็จะเป็น สวนเขตร้อนนะครับเขตร้อนเหมือนกัน พืชเขตร้อน <coughs> สวยงามจริงๆนี่ก็โกโก้แบบทางภาคใต้บ้านเรา ปลูกโกโก้ได้ นี่ก็มาถ่ายลูกโกโก้ไปเลย สวยงาม นี่โกโก้ที่เรากินก็ปลูกที่นี่ นอกจากนี้วิธีการจัดสวน ชั้นหนึ่ง การจัดสวนชั้นครู ของเขา เมื่อคนได้มาเยือน และก็ซื้อผลิตภัณฑ์สับปะรด และที่โด่งดังที่สุดก็คือไอศกรีมสับปะรด ที่ทุกคนก็ ต้องรับประทานกัน นี่ก็เป็นการศึกษาดูงานว่า เมื่อเรามีผลผลิตทางการเกษตร หนึ่งชิ้น <coughs> ก็จะต้องมีผลผลิตอื่น ที่ติดตามมา รวมทั้งในเชิงท่องเที่ยว หรืออะไรต่างๆด้วย แล้วแถวนี้ก็ยังมีการปลูกกาแฟ ทำไร่กาแฟสดๆ นี่ก็น่าจะเป็นสถานที่ผลิต แต่เนื่องมาจากว่าเวลามีไม่มากนัก เขาให้เวลาไม่มาก เขาจะมีรถให้เรานั่งชม แต่เวลามีอีก10 นาที ก็คงจะต้องอำลาเขาแค่นี้ เพียงแต่ว่ามาเอาแนวความคิดต่างๆที่มีอยู่ ต้นชบา เป็นที่น่าประทับใจบ้าง หลากสี มาที่นี่ทำให้เราเห็นว่า คือไม้อะไรก็ได้ นี่ไม้พวกนี้ เขาเรียกอะไรก็ไม่ทราบ แถวบ้านเรายุงชอบไข่ <laughs> ปลูกกันอย่างหนาแน่น มันน่าชมจริงๆ การศึกษาดูงานเที่ยวนี้ก็ ก่อให้เกิดความประทับใจ อย่างยิ่งนะ นี่ก็คือมาดูบริษัท ผลิตสับปะรดของฮาวาย ซึ่งจะมีผลผลิตโดยทั่วไป แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ อีกอย่างหนึ่งก็คือ มะม่วงหิมพานต์ ที่อื่นที่อเมริกานี่ปลูกไม่ค่อยได้ แต่ที่นี่ปลูกได้ตรงนี้ก็สาธิต สับปะรด ที่จะนำไปปลูกอยู่ พอดีมีนัดที่จะขึ้นรถ ก็คงจะ ถ่ายให้ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะ ประทับใจดอกชบาสีเหลือง เหลือเกินซึ่งถือว่าแปลกใหม่ ครับผม ต้นมะยมมีที่วัดครับผม ต้นมะยมจะมีที่วัดเลยครับ